สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ โดยชื่อโครงงานคือเครื่องวัดระยะทางโดยใช้ เอส อาร์ เอฟ ศูนย์ ห้า นะครับ โดย อาร์ เอฟ ศูนย์ ห้า เนี่ย มันทำงานโดยการยิงคลื่นอัลตราโซนิกออกไป แล้วก็จะมีตัวรับ แล้วมันก็จะบอกระยะทางนะครับ โดยมินิโปรเจกต์ตัวนี้ผมได้ทำการเขียนโค้ด เขียนโค้ดในโปรแกรมชื่อ Arduino นี่ก็คือโค้ดที่ผมเขียนขึ้นนะครับ โดยตัวโค้ดคร่าวๆนะครับ มันจะมีผมได้กำหนด pin ต่างๆนะครับ และได้กำหนด Output Output ออกมาเป็น LED แปด ตัว แล้วก็ Output ของสัญญาณที่จะยิงไปหา เอส อาร์ เอฟ ศูนย์ ห้า นะครับ ส่วนการแสดงผลผมได้เขียนโค้ดไว้โดยแบ่งไปทั้งหมด แปด ช่วงนะครับ คือช่วงแรกก็คือระยะห่างที่ สองร้อยเซนติเมตร ไฟก็จะติดทั้ง แปด หลอดนะครับ และระยะสุดท้ายก็คือ
ดังดังดัง
อาระยะห่างที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ จะเป็นหลอดติดหลอดเดียว
ดังดัง
โดยมินิโปรเจกต์ตัวนี้พอเขียนโปรแกรมเสร็จปุ๊บ ผมก็จะ run เพื่อ compile โปรแกรม compile เสร็จปุ๊บ ผมก็จะโหลด อัปโหลดลง ซึ่งบอร์ดที่ผมใช้ทำการทดลองเป็นบอร์ดของ อี ที Easy นะครับ เป็นบอร์ดที่รองรับกับตัวโปรแกรม Arduino ก็หลังจากที่ผมอัปโหลดลงบอร์ดแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมผมทำให้แสดงผล สอง ที่คือ หนึ่ง แสดงผลออกทาง Hyper Terminal นะครับ <coughs> ก็คืออันนี้ อันนี้จะเป็น Hyper Terminal ที่แสดงผลออกมา ระยะห่างที่แสดงออกมามันจะเป็นในหน่วยเซนติเมตรนะครับ ในตอนนี้ก็คือไม่ค่อยนิ่ง ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ส่วนที่สองที่ผมจะแสดงผลออกไปก็คือ LED ที่ผมต่อใน protoboard นี้นะครับ ก็คือถ้า LED LED ติดครบทั้ง แปด หลอดแสดงว่าระยะอยู่ไกลมากกว่า สองร้อย เซนติเมตร ถ้า LED ติดหลอดเดียวแสดงว่าอยู่ใกล้หรือน้อยกว่า ยี่สิบ ในตอนนี้ที่แสดงอยู่ใน Hyper Terminal นะครับ ถ้าเกิดระยะไกลออกไปตัว Hyper Terminal ก็จะแสดงค่าออกมาใช้ความ